ในส่วนของอย.นะคะ นอกจาก เรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเราก็ได้นำเอาระบบสารสนเทศนะคะมาใช้ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของกัญชงด้วยนะคะจะมีรายละเอียดอย่างไรนะคะเรียนเชิญเภสัชกรหญิงบุญณดาหิรัญเจริญค่ะกองควบคุมวัตถุเสพติดค่ะ
ค่ะก็สวัสดีผู้เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านนะคะ ค่ะการการบรรยายในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของระบบสารสนเทศนะคะระบบสารสนเทศตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการยื่นขออนุญาตแล้วก็จนไปถึงเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็จะต้องมีการจัดทำรายงานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวกฎกระทรวงของกัญชงนะคะที่ที่มีผลไปแล้ว ในการขออนุญาตก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกวัตถุประสงค์ที่เมื่อกี้ได้ฟังไปแล้วทั้งหมดนะคะทีนี้ในการขอขออนุญาตนะคะถ้าเป็นการขออนุญาตจำหน่ายและครอบครองเนี่ยเราก็ถ้าสมมติสถานที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะเราก็จะให้ยื่นขอคำขออนุญาตเนี่ยที่สสจของจังหวัดนั้นๆนะคะโดยการยื่นขออนุญาตเนี่ยสามารถยื่นเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้หรือว่าจะยื่นเป็นเอกสารก็ได้นะคะ ส่วนการยื่นคำขอผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการผลิตปลูกหรือว่าผลิตสกัดตรงนี้เนี่ยก็ถ้าสถานที่ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่นั้นอยู่ที่ไหนถ้าสถานที่อยู่ที่ต่างจังหวัดก็ยื่นที่สสจนะคะถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ยื่นที่อย.ค่ะตรงนี้เนี่ยให้ยื่นคำขอเป็นเอกสารนะคะแล้วเดี๋ยวพอทางทางคำขอเนี่ยส่งต่อมาเรื่อยๆจนถึงอย.เนี่ยเดี๋ยวทางอย.จะเป็นผู้ลงคำขอในระบบสารสนเทศต่อไปนะคะ ค่ะและในในตัวกฎกระทรวงก็ได้มีการกำหนดไว้นะคะว่าเมื่อเราเป็นผู้รับอนุญาตแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการจัดทำบัญชีรายงานรายงานต่อเลขาธิการนะคะเป็นรายเดือนและรายปีตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการกำหนดไว้นะคะว่าต้องต้องมีการรายงานบัญชีเนี่ยก็ต้องเก็บรักษาไว้ห้าปีนะคะแล้วก็เก็บไว้ในสถานที่ที่ได้รับอนุญาตพร้อมแสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเจ้าหน้าที่ร้องขอนะคะส่วนรายงานก็ต้องจัดทำเป็นรายเดือนและรายปีรายงานภายในสามสิบวันนะคะนับตั้งแต่สิ้นเดือนหรือสิ้นปีค่ะ นะคะแล้วก็จะมีการออกประกาศเกี่ยวกับเรื่องของแบบคำขอต่างๆนะคะ อ่าซึ่งแบบคำขอก็ได้มีการบรรยายไปแล้วเมื่อกี้นะคะมันจะมีอยู่ทั้งหมดหลายแบบ อันนี้จะเป็นแบบ เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีและรายงานนะคะเมื่อเป็นผู้รับอนุญาตแล้วก็ต้องมีการจัดทำบัญชีและรายงานตามประเภทใบอนุญาตที่เรามีการรับอนุญาตไว้นะคะซึ่งในตัวประกาศเนี่ยก็ได้มีการระบุไว้ว่าในการจัดทำบัญชีและรายงานนะคะให้จัดทำโดยทางวิธีอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะนั่นหมายความว่าเราขอให้ผู้รับอนุญาตทุกคนนะคะมีการรายงานผ่านระบบสารสนเทศที่อย.ได้จัดทำขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในกฎกระทรวงนะคะได้มีการระบุข้อหนึ่งในข้อ สิบสอง นะคะ จะระบุไว้ว่าจัดให้มีระบบการติดตามตรวจสอบย้อนกลับนะคะซึ่งระบบสารสนเทศที่ทางอย.ได้จัดทำขึ้นนี้เนี่ยได้รองรับระบบการติดตามตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะสามารถตรวจสอบได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตขึ้นเนี่ยมาจากผู้ผลิต ผู้ปลูกท่านไหนอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ผู้รับอนุญาตทุกคนที่ได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยมีการบันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศด้วยนะคะ ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดนะคะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ในทางเว็บไซต์นะคะช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปที่เว็บของกองควบคุมวัตถุเสพติดแล้วก็เลือกของเอ่อเมนูกัญชงตรงนี้นะคะในเว็บไซต์เนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆนะคะทางข้อมูลกฎหมายข้อมูลแบบฟอร์มคำขอแบบฟอร์มรายงานแนวทางการดำเนินการต่างๆนะคะมีได้มีอัปโหลดขึ้นไว้ท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาเพื่อศึกษาก่อนแล้วก็มีการกรอกแบบฟอร์มไปยื่นในสถานที่ที่ทางกฎหมายได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสืบค้นได้นะคะว่า ว่ามีการอนุญาตเกี่ยวกับกัญชงไปแล้วมีที่ไหนบ้างนะคะอันนี้ก็จะมีการ ให้บริการในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลการอนุญาตด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เมื่อกี้ทางคุณพี่สัญชัยได้ได้บรรยายไปแล้วนะคะว่าก่อนที่เราจะขออนุญาตเนี่ยอาจจะต้องมีการศึกษานิดนึงว่าในสถานที่ที่เราจะปลูกนะคะได้มีสถานที่ใดที่ได้รับอนุญาตไปแล้วบ้างนะคะเพื่อเพื่อที่เราจะได้พิจารณาก่อนว่ารอบๆข้างของเราอะค่ะมีใครได้รับอนุญาตไปแล้วแล้วในการปลูกของเราจะมีการส่งผลกระทบต่อคนอื่นไหมหรือคนอื่นที่ปลูกอยู่ก่อนจะส่งผลกระทบต่อเราหรือเปล่านะคะตรงนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถตรวจสอบได้ซึ่งอันนี้นะคะอยู่ในระหว่างการพัฒนาซึ่งคาดว่าจะให้บริการได้เนี่ยภายในอาทิตย์อาทิตย์หน้านะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของระบบสารสนเทศที่เราได้พัฒนาที่ทางอย.ได้พัฒนาขึ้นนะคะคือผู้ที่รับอนุญาตการปลูกนะคะการผลิตสกัดแล้วก็โรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ได้มีการจำหน่ายนะคะตรงนี้ต้องมีการรายงานผ่านระบบสารสนเทศทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะทำให้ระบบการติดตามตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการใช้งานระบบสารสนเทศนะคะโดยโดยสรุปก็คือว่า ผู้รับอนุญาตทุกคนเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการขอ Open ไอ ดี นะคะซึ่ง Open ไอ ดี เนี่ยจะเป็นการกำหนด Username Password ในการเข้าใช้ระบบสารสนเทศนะคะรวมถึงส่งคำขอใช้ระบบสารสนเทศไปไปยังพื้นที่ที่สถานที่ตั้งอยู่ด้วยถ้าสถานที่อยู่ต่างจังหวัดก็ขอที่สสจนะคะถ้าสถานที่อยู่กรุงเทพก็ขอที่อย.ค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่กำหนดสิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ขั้นตอนการขออนุญาตนะคะในกรณีของจำหน่ายและครอบครองเนี่ยผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะยื่นผ่านระบบเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะยื่นเป็นเอกสารก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าเป็นในกรณีผลิตปลูกหรือผลิตสกัดเนี่ยให้ยื่นคำขอเป็นเอกสารนะคะตามท้องที่ที่สถานที่ตั้งอยู่ค่ะ เมื่อมีการยื่นคำขอหากคำขอนั้นมีการอนุญาอนุมัติอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการจะให้พิมพ์ใบสั่งชำระแล้วก็ไปชำระเงินตามช่องทางที่กำหนดค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นแบบคำขอใช้ระบบนะคะที่ผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะยื่นคำขอผ่านระบบหรือผู้รับอนุญาตที่ได้รับอนุญาตแล้วนะคะจะต้องมีการรายงานผ่านระบบสารสนเทศก็จะต้องมีการยื่นขอใช้ระบบนะคะ ตรงนี้ด้วย ค่ะอันนี้จะเป็นแบบ เป็นการมอบอำนาจให้ผู้ผู้อื่นเข้าใช้ระบบแทนนะคะแบบฟอร์มก็จะแตกต่างกันค่ะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการสมัคร Open ไอ ดี นะคะ ขั้นตอนการยื่นคำขอหากสมมติว่ามีความประสงค์จะยื่นคำขอผ่านระบบสารสนเทศนะคะเมื่อมีการสมัคร Open ไอ ดี แล้วเนี่ยก็เข้าไปที่ Skynet นะคะเสร็จแล้วก็เลือกผู้ประกอบการและใส่ username password ที่ได้จาก Open ไอ ดี นะคะแล้วก็เลือกสถานที่หากท่านเป็นคนที่ได้รับมอบอำนาจมาจากหลายสถานที่ก็ให้เลือกสถานที่ที่ต้องการก่อนนะคะแล้วก็เลือกระบบวัตถุเสพติดเลือกเมนูใบอนุญาตกัญชงนะคะแล้วก็เลือกจังหวัด ที่ที่เราต้องการยื่นสถานที่นะคะแล้วก็เลือกใบอนุญาตที่เราต้องการจะขอจากนั้นก็เลือกขอใบอนุญาตใหม่นะคะแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบทั้งสี่ สี่ขั้นตอนนะคะเมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ตรวจสอบข้อมูลว่าในใบคำขอของเราเนี่ยตรวจสอบครบถ้วนถูกต้องหรือเปล่าแนบเอกสารครบถ้วนไหมนะคะจากนั้นก็กดยื่นคำขอไปเลยนะคะพอยื่นคำขอเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการพิจารณาคำขอหากคำขอของท่านอนุมัติแล้วนะคะท่านก็ดำเนินการไปชำระเงินนะคะแล้วก็สามารถพิมพ์ใบอนุญาตออกจากระบบได้เลยนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยการพิมพ์ใบอนุญาตตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการพิมพ์ใบอนุญาตออกมาแล้วให้เจ้าหน้าที่เซ็นอนุมัติก่อนนะคะแล้วท่านก็ไปรับใบอนุญาตที่ที่สถานที่ที่ท่านยื่นคำขอได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อท่านได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะกฎหมายก็ได้มีการกำหนดไว้ว่าท่านจะต้องจัดทำรายงานซึ่งทางอย.ได้มีการกำหนดได้มีการพัฒนาระบบการรายงานนะคะโดยมีการ โดยได้พัฒนาให้มีการส่งรายงานทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยเมื่อท่านมีการส่งคำขอใช้ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่มีการกำหนดให้ท่าน ใช้ระบบการรายงานเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ท่านก็เข้ามาที่ระบบวัตถุเสพติดรายงานกัญชงนะคะเสร็จแล้วก็ อ่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็เลือกในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลนะคะหลังจากนั้นก็เลือกใบอนุญาตที่ท่านได้รับอนุญาตนะคะเสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลในในช่อง ที่เรากำหนดไว้นะคะซึ่งระบบสารสนเทศตรงนี้เนี่ยเมื่อท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะข้อมูลตรงนี้เนี่ย หากท่านเป็นผู้ปลูกใช่ไหมคะทีนี้ผลผลิตที่ท่านได้เนี่ยอาจจะมีทั้งช่อดอกเมล็ดกิ่งก้านใบลำต้นรากนะคะในกรณีเมล็ดกิ่งก้านใบลำต้นรากเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษประเภทห้าแล้วนะคะแต่ว่าท่านก็ต้องมีการรายงานว่าของที่ท่านผลิตออกมาได้เนี่ยท่านจะจำหน่ายไปที่ส่วนใดแล้วก็ผู้ซื้อเป็นใครค่ะ อ่าทีนี้พอท่านกรอกข้อมูลในในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็ให้มาส่งรายงานค่ะท่านไม่จำเป็นที่จะต้องส่งรายงานเป็นเอกสารมาที่อย.นะคะก็คือให้เข้าไปเลือกเมนูรายงานเลือกใบอนุญาตนะคะแล้วก็กดดูรายงานว่าระบบเวลาที่ท่านกรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยระบบเอามาจัดไปทำเป็นรายงานตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยถูกต้องไหมถ้าถูกต้องท่านสามารถกดปุ่มส่งรายงานได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารอันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับอนุญาตทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรายงานที่สามารถดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบสารสนเทศนะคะที่ ได้มีการจัดพัฒนาขึ้นให้กับผู้รับอนุญาตทุกท่านนะคะแต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเผยแพร่อยู่ในทางเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ